เออจากป้ากูเฮ็ดแม่มหยังดอกกูฮ้อนฮ้อนแดดปานนี้ป้ากูเฮ็ดแม่มหยังดูมันตายแม่มเด้ฮ้อนเว้ย
จมอีหยังเลยเนี่ย
กูฮ้อน
เฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดอ่อนแอ เฮ็ดขี้ข้าน ท่านนี่ก็ฮ้อน
ฮ้อนเว้ย
เฮ้ย ขี้ข้านครับนั่นชั้นนี่ก็สิว่าฮ้อน
บ่ฮ้อนจังได
นี่ ไปนั่งอยู่ห้องพุ่นล่ะ คันขี้ข้านเฮ็ดอ่อนแอปะเนี่ย
กูไปนั่งที่นี่เรากูฮ้อนไหม
ไปนี่นี่นี่
แม่มเรามึงดูมึงเฮ็ดเป็นตัว โอ้ แปงบอกกูมานั่งห่มจังได้นั่งแล้วกูก็ยังฮ้อนอยู่คือเก่าอยู่ แม่มยังสิว่าบ่เย็น ฮ้อน เออ ห่มเป็นหยังสิ กูฮ้อน ฮ้อนคือเก่าฮ้อนคือเก่า
ฮ้อนจังได
ฮ้อนละ
นั่งห่มแม่
กูนั่ง
งนั่งห่มจังซี่
มันก็นั่งห่มละ
สิเย็นติเนี่ย
กูก็นั่งห่มละ
มึงนั่งห่มห่มนี่หยังจังซี่
นั่งห่มปันไดฉันเนี่ย
เออมึงนั่งห่มแม่งได้ห่มจังซี่
เอาก็นั่งห่มจงบอกกูนั่งห่มกูก็นั่งห่มปันไดเอา
ไปเขาไปเปิดพัดลมในบ้านพุ่นอ่ะ เกิดเป็นคนนี่ปึกคักปึกแน่เนาะ ปึกไรอ่ะ
กูนั่งห่มปันนี่ยังบอกยังว่ากูปึกกูบอกกูนั่งห่มกูก็นั่งกูได้เปิดแล้วกูห่อนไหม
ห่ม ห่มแม่ง
มึงยังจะตี เอา กูเปิดแล้วมันคือบ่เย็น เอาพัดลมแม่มันแนวใดอีกเนาะบ้านนี้เนาะ โอ้ พัดลมภาษาใดอีกเนาะ กูยังห่อนอยู่คือเก่าอยู่ โอ้ย คือเป็นจ้ะ มีห่อนดอกบ่มีเย็นดอก
หนวก
ไม่หยัง พัดลมแม่หยังที่บอกกูมาเปิดแบบใด กูเปิดแล้วมันก็บ่เย็นอยู่นี่
เปิดพัดลมมึงเปิดจักทานมึงจะมาปึกคักแต่
เอา
เหรอ
มึงจะเปิดแบบใดกัน
ปึกมึงจะมาเกิดเป็นคนมาจากไหนมึง
กูเปิดแล้วเนี่ยกูเปิดแล้วกูเปิดแล้วเปิดแล้วกูเปิดแล้ว
อะไร เกิดเป็นคนมาไหนมึงมาปึกคักปึกแน่แท้
พูดแบบใด
เหรอ เปิดพัดลมมึงเปิดจักสัน
เปิดจังไดกัน
ตายตายปึกคักน้องมึงนี่ เฮ้ยมึงจะมัน เกิดเป็นคนมาแล้วมึงปึกโพดปึกเหลียเนาะ
เอา
โอ้ยโอ้ยกูบ่สู้หรอกบุกคนปึกปะเนี่ย
มันก็เบิ่งได้เพียงที่กูเปิดขึ้นมาได้ เว้ย
ปึก มึงเกิดเป็นคนมายังมึงปึกกันเนี่ย
โอ้ยอีปองไง
พวก
มันจะมาปองขักปองแน่แท้
ป้องกูนะกูสิไป
มึงบอกกูเปิดกูก็เปิดมันนี่ตัว
อะไรเนี่ย เปิดอะไรเปิดไปเฮ็ดห้างนี่เปิดแม่มติ
โอ้ย
หือ จะมันมึงอะ
มันง่วงกันอยู่กูก็เปิดขึ้นนั่นสันว่ามันบ่เย็น
มึงก็จะมันปึก ปึกซ้ำปึกอีกปึกจะมันปึกจะมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยอี ปองไงอีปองไง